ไข่มุก แบบใดอะจิ๋ว ให้ได้จักดอก ให้ได้จักโต ฮะ เขาให้เฮ็ดแบบใด
ให้ยิงได้มันถูกทุกลูกว่ะ ได้จักโตได้ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ แหละ
หนึ่งตัว ลูกที่สอง เอ๊ะ ได้อีกแล้ว สอง สาม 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 สี่ ห้า โอ้ คือแม่นแต่ว่าห้าลูกดอกกับห้าดอกว่า หก หก ว้า บ่ถืก เจ็ด บ่ถืกสองนัด สองดอก <laughs> ยิงไกลเหรอวะ เก้า <laughs> เอ้า คือบ่ตกล่ะ
ใจแค่โตล่ะ เดี๋ยวขอยิงเลย
คือบ่ยิงตัวใหญ่ๆน่ะ
มันซื้อมาอย่างไรบ้าง ก็ตอนว่ามันยังบ่เป็น ไม่ขอยิงนะ เออวีมาก่อนนะ อะไรอะนัด ยังไม่ได้อยู่สามอ่ะ มันก็ได้สามตัวป่ะ ได้ตัวล่ะสาม หนึ่ง เอาเลยเขาผู้ใดน่ะ เป็นสาม
<laughs>
สอง ได้เท่าไหร่ ตัวสีเขียว ม่วง
ยิงไก่แท้
สอง เอาไปยิงกันเนี้ยเลยมั้ง เดี๋ยวขอยิงดู สองแล้วนัด
ใกล้เบิดแล้วไป เหลือ5 ดอก
อันนี้ได้สองล่ะ สามได้สามแล้ว มึงกูอยู่ไหน สี่ สี่แล้วเบอร์ละบ่ สี่ตัวครับสี่ตัว ยาย สี่ตัวครับ
ลูกสุดท้ายเอ้ยเหลืออีก2 ลูก <laughs> ยิงตัวใหญ่ๆน่ะ
23ตัวยาย23
15ตัวแรก
เลือกเอาหนึ่งตัว
อะไร
อ๋อ มันต้องได้เป็นลูกเป็นลูก 50 ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กับ 50ตัวแรกก็ยิงเพิ่มอีกจ้ะ
อ๋อ
อะไรลูก
ได้ตามสะสมตาม
มันไม่ได้มันยิงไม่ถูกลูกมันได้แค่นี้นี่
นอกจากสิเอาอีกชุดหนึ่ง
นี่ไม่ได้ตรงนี้ไหมนี่
นี่ล่ะคันได้50ดอกได้อันใหญ่นะ
แค่นั้นโอ้ยแยกแค่ไหนก็ยิงเพิ่มอีกค่ะ
ยิงอีกต้องยิงอีกเท่าไหร่
20เท่าไหร่แล้ว
23
23 อีก27จังสิได้
23 27จ้ะ
50ตัวแรกตัวนั้นแหม
จ้ะ50ตัวเนี่ย
จักบาทมึงกินเนี่ย
50 บาท
50 บาท โอ้
<laughs> ทำเสื้อเอาเหรอลูก
<laughs>
นี่เอาตัวนี้ก็พอแล้วนี่ มาเลือกเอาเร็วนี่ มันไม่ได้ เนาะ เอา ตายเดี๋ยวลูกกู มาเลือกเอาเร็ว เอาเร็วมาเลือกเอาเร็วยายจะกลับบ้านแล้วเร็วนี่เลือกเอานี่
ยายจะกลับบ้านแล้วค่ะ
นี่มาเลือกเอามันมีหลายตัวอยู่
นี่มาน่ะมานี่นะเอาอยู่บ่มา
นี่ เอาแบบสวยๆว้ายยากเนาะ นี่ไงกระต่าย
แกแบคำยังได้แกแบดูเดตัวสีชมพูนี่
ตาย
ตัวไหนเลือกเอาจ้ะ
นี่ นี่ เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆยายจะกลับบ้านแล้ว ฮะ อ้าวเขาไม่ให้ซื้อเขายิงได้แค่นี้มาเลือกเอาเร็วๆเลือก
อ่ะเลือกเลือก
เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูยิงใหม่ นี่ได้แค่นี้
แล้วมาเติมอีก50 บาทก่อนค่อยก็แต่ตัวนึงก็ต้องยิงก็ได้จ้ะ
ฮะ
มันแต่ยิงมันกับแบบว่ามันกับพ่อเดี๋ยวเขาต้องเติมไปอีก
โอ้ย
คือย้อนไห้นะจ้ะ
ซ้ำซื้อตัวละ100ไปละ
นี่
<laughs>
เอาเร็วๆนี่มาเอานี่ เอาเลือกเอาเร็วๆยายจะกลับบ้านแล้วเร็วๆนี่ ที่มีหัวใจนี่ อันนี้15 บาทนี่ อันนี้ป๋าทิ้งให้20 ลูกป๋าได้ตุ้มนี้นี่ เอาไม่รู้หัวใจ โอเคเอาอันนี้ก็ได้
เสร็จแล้วเอาลูกอมให้
อันนี้เหรอ
ไหนรางวัลได้อะไรคะ ได้หมี หมีสีแดง สีชมพู นี่ได้เจเล่ด้วย
อะไร ป๋ายิงไม่ได้เด็กยิงไม่ได้ลูก
<laughs>
เด็กยิงไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ตุ๊กตาด้วยนี่
จ้า
ไป
ไปหาป้าตาลก่อนแล้วค่อยมาเล่น